ช่วงนี้แบบว่าลมเต็มแก๊สนิดนึงนะ ผมฝากผมส่งให้หวังให้ฮารุกะปีใหม่กับอิรูฮะหลุด แต่ไม่หลุดเลย รอไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็หลุดเองนะนะ วันที่สองที่คุณครูตกลงว่าจะมาช่วยเตรียมงานปาร์ตี้ของเกเฮน่ากับเพโดเมียมโซไซตี้ วันนี้มาโคโตะก็ติดต่อเข้ามาเหมือนเคย ไหนดูซิมาโคโตะติดต่อมาเรื่องอะไร ฮัลโหล อ๋อ มาโคโตะเองเหรอ ยังเหมือนเดิมสินะ อ๋อ ครู การเตรียมงานปาร์ตี้ของเราใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วล่ะ ส่วนประธานกรรมการที่รับหน้าที่สำคัญยิ่งในปาร์ตี้ครั้งนี้ เราเองก็ไม่รู้หรอกนะว่าใหญ่นั่นขยันซุ่มซ้อมเปียโนอยู่มากแค่ไหน <laughs> อยากจะเห็นการแสดงนั้นเร็วๆแล้วล่ะ งั้นเหรอ คีระต้องพยายามอย่างแน่นอน งั้นเหรอ <laughs> แต่สำหรับเรา จะคาดหวังในพฤติกรรมที่อับอายของประธานกรรมการวินัยก็คงเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นอยู่ไม่น้อย <laughs> ที่สำคัญก็คือ เราผู้นี้มีความรับผิดชอบที่ใหญ่ในการเตรียมปาร์ตี้สุดพิเศษแห่งเกเฮนนา ถ้าพูดถึงปาร์ตี้ นอกเหนือจากดนตรีหรือการแสดงแล้ว คุณคิดว่ายังมีอะไรสำคัญอีกบ้าง เอ่อ ความหมายปาร์ตี้เหรอ โอ้ นั่นสินะ ที่ครูพูดมี ที่ครูพูดก็มีเหตุผล ถ้าจัดปาร์ตี้ ก็ใช่ว่าจะจัดขึ้นแล้ว คนมาก็พอ แต่เราต้องนึกถึงความสำคัญและจุดประสงค์ของปาร์ตี้ด้วย และนั่นก็เป็นหน้าที่ของผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่มึงมี อ๋อหวัดดีหวัดดีคุณมิจฉาชีพนะฮะ ผมไม่พีนะ ผู้ใหญ่จะพูดแบบนี้สินะ เออเปล่านะ ไม่ถึงขนาดนั้น เอาเถอะ ถ้าเป็นเรื่องนั้นหรอไม่ต้องห่วง ปาร์ตี้ครั้งนี้นะ จะจัดขึ้นภายใต้จุดประสงค์เพื่อพิสูจน์ให้เห็นทุกคนเห็นว่า การปกครองของท่านมาโคโตะผู้นี้ใหญ่แค่ไหน แพนโดเรียมโซซายตี้ของเรามีอำนาจและความสำเร็จรุ่งโรจน์เพียงใด <laughs> และนอกจากนั้น สิ่งที่จะขาดไม่ได้ในงานนี้คือ อาหาร อ๋อ ก็สวัสสวัสดีด้วยฮะ สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ ตอนนี้แบบว่ามาโคโตะกำลังแบบพล่ามอะไรก็ไม่รู้อยู่นะ เราก็เลยสั่งอาหารพิเศษสำหรับงานปาร์ตี้จากโชว์รูมโภชนาการ ให้มาเสิร์ฟในปาร์ตี้ครั้งนี้โดยเฉพาะ วันนี้เราจะลองชิมตัวอย่างอาหารกัน เราจะเมินว่าอาหารชุดนี้เหมาะสมดีหรือยัง หรือมีจุดไหนต้องปรับปรุงอยู่อีก ว่าไงล่ะครู เราเห็นครูไปช่วยหน่อย พอเวลาหรือเปล่า เออ ครูไปเดี๋ยวนี้แหละ <laughs> ได้ งั้นเราจะรอ มาโคโตะมีเรื่องอีกแล้วสินะ ก็ได้ ไหนดูซิว่าเราจะได้พบกับใครอะนะ คุณครูไปถึงสถานที่จัดการปาร์ตี้เกมหน้าตามที่ตกลงกับมาโคโตะไว้ โอ้ดูเป็นงานจริงนะเนี่ย คุณครูมองดูรอบๆสถานที่จัดงานแล้วก็มองหามาโคโตะ เฮ้ย นี่มันเรื่องอะไรกันคะเนี่ย หรือว่าครั้งนี้รุ่นพี่ซาสึกิไปทำอะไรไว้อีก ไม่ไม่ใช่นะ แบบนี้ไม่ยุติธรรมนะ ครั้งนี้ฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย เอานะถ้าจะตั้งตกตั้งใจแบบนั้นน้ามองออกนะคะ ถ้าที่แบบนี้ไม่เห็นมีบ่อยๆ พวกอื่นมองเห็นก็ได้ประทับใจนะ เห็นแบบนี้แล้วในขานุการอย่างฉันก็ไฟแดงขึ้นมาเลยด้วย อะถ้ากับว่าได้พาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์ประจำเพนโดรซิตี้แล้วสินะคะเนี่ย จะต้องรับการตอบรับที่ดีแน่นอน ว่าไหมอิโรฮะจัง แฉะ โอ้ยแฉะหนึ่งรูป โอ้ย ท่าทีแบบนั้น กับเสียงตอบรับดีๆ นั่นแหละคะ จิยากิ ฉันขอเตือนจริงจังเลยนะ มีแต่เธอคนเดียวนะที่คิดแบบนั้น กลับพิจารณาใหม่เถอะนะคะ อ่ะเกินไปแล้วนะ ว่าแต่มีเรื่องอะไรกันเหรอ เอ๊ะ คุณครูนี่นา คุณครู คือว่าทางนู้นน่ะรุ่นพี่มาโคโตะอยู่ทางนู้น มาโคโตะ เหรอ ต้องอ่านตั้งตีสามเลยเหรอ ว่าไงล่ะมาโคโตะมีเรื่องอะไร ทำไม ทำไม ทำไมพวกเราต้องมาใช้ชีวิตลำบากยากเย็นกันแบบนี้ เหตุผลก็ง่ายๆ ก็เพื่อมีความสุขไงล่ะ ความสุขคือเป้าหมายที่ประสงค์ของชีวิต และนั่นคือเป้าหมายโดยรวม ตั้งแต่โบราณมา ชีวิตก็คือชื่อเรียกของการต่อสู้ สู้ไปเรื่อยๆเพื่อบรรลุเป้าหมาย และถ้ามาโคโตะผู้นี้ไปคิดมาแล้ว ว่าการที่ได้ความสุขแบบนั้น และเพื่อเดินชีวิตต่อไป เรานั้นต้องการสิ่งใด เราคิด คิดอย่างไม่หยุดหย่อน ใช่ ความคิด เราเป็นความคิด ก็เลยมีตัวตน มีตัวตน มีตัวตน เย้ ทั้งคู่เลย แฉะ พอแล้ว คือนี่มันเรื่องอะไรกัน ทำไมมาโคโตะจู่ๆถึง จู่ๆรุ่นพี่มาโคโตะก็มีอาการแปลกๆไปค่ะ จะบอกว่าแปลกก็คงไม่พอไม่พอหรอก มาโคโตะจังกลายเป็นอีกคนไปเลยนะ ต้องบอกว่ากลายเป็นอีกคนไปเลย หรือว่าเป็นคนที่ตรัสรู้อะไรมาดีนะ ฮะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็เถอะ แต่นี่ไม่ใช่สถานการณ์ปกติค่ะ การที่รุ่นพี่มาโคโตะพูดเรื่องแบบนั้น แค่จินตนาการก็ขนลุกแล้ว แต่นี่เราไม่ได้เห็นกับตาเลยนะคะ หรือว่านี่คือฝันร้ายคะ อืม ต้องเป็นฝันร้ายแน่นอน ทั้งสองคนไม่ปราณีเลยเนี่ย เว้นแต่ว่าจู่ๆรุ่นพี่มาโคโตะก็เริ่มคิดลึกซึ้งเกี่ยวกับความจริงของชีวิตขึ้นมา คือฉันแค่ถามเผื่อๆเอาไว้นะคะ รุ่นพี่มาโคโตะกินอะไรผิดสำแดงไปหรือเปล่าคะ อ๋อ จะว่าไปแล้วเมื่อกี้นี่ท่านประธานลองชิมตัวอย่างอาหารที่จะเสิร์ฟในงานปาร์ตี้ทางชมรมโภชนาการส่งมาให้นะคะ อาหารที่ชมรมโภชนาการส่งมาให้ ฮะ อย่างที่ได้ยินมา ตอนนี้หัวโหัวหน้าชมรมโภชนาการไม่อยู่เพราะว่าเป็นสถานการณ์ที่เลี่ยงไม่ได้ รุ่นน้องคนอื่นในชมรมก็เลยเป็นคนทำอาหารตัวอย่างส่งมาให้เรานะคะ อ่า ไม่ขี้แตกก็บุญแล้วใช่ไหม?